น่ากลัวนะฮะ ควานโต้งระวังนะครับ เอาจริงนะควานโต้งนี่ เอาจริงเว้ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับลุยต่อ ที่บ้าน พลายทองใบนะครับผม นี่นะครับ คุณตาทองใบโอ้โห หล่อเหมือนเดิมนะครับ
สนับสนุนเราได้นะครับ ซื้อกล้วยเราได้ครับ
สุดยอดจริงนะฮะ นี่ ออนไลน์ไม่ได้ถ่ายสักครั้งหนึ่งนะนี่คือบุญญาวาสนาควานหลายนะฮะที่ได้มาถ่ายนะครับ ตอนอยู่กับตาลุนนะฮะควานหลายก็ได้มาเล่นมานี่อยู่แต่ควานหลายไม่ค่อยได้ถ่ายลงคลิปลงอะไรนะครับผม เป็นคลิปดีๆนะฮะ น่าจะเป็น วาสนากับ คุณป้าทิพย์นะครับ อาซิมอยนะฮะ ที่ได้พาควานหลายนะครับ มาเยี่ยม คุณปู่ทองใบนะครับ โอ้ยอดเลย นี่ครับให้อาหารคุณปู่ทองใบด้วยนะ อาซิมอย ครับ เราลุยกันมานะครับลุยกันมาทั้งวันนะครับนี่มาค่ำอยู่ที่บ้าน ปู่ทองใบนะโอ้โห สง่างามมากๆนะครับ นี่คือคชสารช้าง จริงแท้นะครับ สุดยอดจริงนะ ดูด้านข้างบ้างนะ โอ้อ้วนคักเนาะ รูปล้อ อ้วนมากครับ นี่คือพญาช้างนะครับผมพลายทองใบโอ้โห สุดยอดจริงนะฮะ เป็นช้างที่ สง่า อำนาจบารมีนะครับ เชือกนี้ สุดจริงนะครับผม เป็นบุญญาวาสนาจริงๆนะฮะที่เราได้มา ถ่ายที่เราได้มาเห็น เป็นบุญญาวาสนาของคุณประทิพย์มาซีมอยด้วยนะครับที่ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาดูช้าง หลายๆเชือก ยืนกินอาหารอย่างชิวๆเลยนะครับ ดูฮะ หันหน้ามามองคนหลายด้วยนะฮะ ก็ อาทิตย์แล้วก็คณะทีมงานก็จะยืนดูห่างๆคนหลายก็ไม่กล้าเข้าใกล้เหมือนกันนะครับอยู่ห่างๆครับ ก็มีคุณตา ที่เฝ้าอยู่ที่นี่ นี่ครับคือที่เพิงพักพิงของคุณตาที่เฝ้าอยู่นะครับพ่อควานนะครับ จะนอนเฝ้าที่นี่นะฮะ ก็ยังไม่มีบ้านไม่มีอะไรนะครับผมก็จะนอนเฝ้ากางเต็นท์เหมือน <laughs> กับควานลายเลยนะกางเต็นท์นอนนะฮะ ใต้ร่มไม้ต้นมะขาม ก็ต้น ตะขบนะครับ ทำไงเนาะจะมี อย่างนี้บ้างสักเชือกเนาะ <laughs> โอ้ย ดูแลสง่างามเท่มากนะครับ ใครไม่เห็นใครได้มาเห็นได้มาเจอนี่หนีไม่ออกนะครับ หนีไม่ออกแน่นอนนะครับเพราะว่า พ่อพลายนี้ สง่างาม จริงๆนะ ควานหลายมาตะกลางบ่อยนะฮะแต่ควานหลายไม่ได้แวะเข้ามาหาพ่อทองใบเลยนะ เพราะว่า ภารกิจหลายอย่างเนาะ นี่คุณแม่ท่านมาคุยกับ
ครับ
พ่อทองใบด้วยนะครับ
เดี๋ยวควานเขาก็มา ครับ
อ๋อเราแค่เฝ้าแต่เราไม่ได้เป็นควานช้าง
ใช่ครับ
ดูควานโต้งวนไปทางนู้น
ได้
ปู่ทองใบนะครับก็
สามเกือบ3 ปีแล้วมั้ง
จะมองซ้ายมองขวามองควานหลายบ้างมองควานโต้งบ้างนะครับ
เรา
ดูครับ
แม่น่าจะขายครับ
จะโยก ดูตลอดนะครับ เพราะว่าระหวาดระแวงหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ
เขาไม่เจ็บเขาก็ยอมไม่กัด
มันเหมือนเล็บคนครับ ครับไม่เจ็บ กัดด้วยเขาอย่าไปใกล้ครับ
ดูครับดู หันเห็นควานโต้งแล้ว <laughs> เห็นควานโต้งนะ นี่โยนใส่ควานโต้งนะครับนี่อันตรายนะควานโต้ง อันตรายนะควานโต้งนี่
ไม่อันตรายหรอกครับไอ้ควานเขาไม่อยู่ครับ
ระวังเด้อควานโต้งถือหัวเจ้าเด้อ เพราะว่า
เหมือนกันทุกเชือกนะครับ
ไม่ใช่ควานนะครับช้างเพศผู้จะเป็น
แล้วมันก็เย็นด้วย
เกือบทุกเชือกนะครับ
เจ้าของของเขา
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้เข้าใกล้
เอาผมก็อยู่ข้างๆนะแต่ไม่ใกล้ ไม่ประมาณ
เขาไม่ค่อยเชื่อฟังเนาะ
ครับ
ดูของเขาไม่ได้
ใช่
แต่เราเข้าใกล้ได้อยู่แต่ว่าไม่ใช่ของที่เราต้องสั่งเขาได้
ควานโต้งระวังนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ฟังเรา
ไม่ฟัง
เจ้าไม่ได้เลี้ยงค่อยค่อยมาฟังเจ้าเล่าวะ <laughs> ก็รู้เหมือนกันนะ
นี่โยนโอ้โหเกือบถูกควานโต้งนะโอ้โห
แต่ก็ผิวพรรณอะไรดีมาดีเยอะครับสะอาด
น่ากลัวนะฮะ ควานโต้งระวังนะครับ
มันเคยเลี้ยงมัน
เอาจริงนะควานโต้งนี่
แล้วเพิ่นบ่พอใจว่ะ
เคยเลี้ยงมันแต่เล็ก
เพิ่นบ่พอใจเพิ่นโยนโน่นโยนนี่ใส่
สงสัยอะไรไม่รู้นะครับไม่ถูกชะตากับควานโต้งแน่นอนควานหลายอยู่ตรงนี้ไม่โยนใส่นะครับ
ๆเวลาคนมาเยี่ยมเขาเคยกินกล้วย
เอาจริงเว้ย
อ๋อ
ข้าว
ก็ให้กินแล้วไง
ระวังเด้อควานโต้งระวังเด้อ
เออ เพิ่นบ่พอใจ <laughs> ได้กินแล้วไงกล้วยได้กินแล้ว
ควานโต้งนี่ แปลกเนาะ ทำคนอื่นไม่ทำใส่เนาะ แปลกจริง
ถ้าควานอยู่ก็ไม่เป็นไร
จะทำใส่ควานโต้งคนเดียวนะควานหลายอยู่ตรงนี้ไม่ยอมทำใส่ควานหลายนะครับมองดูควานหลายเฉยๆนะฮะ แต่ก็ไม่ทำใส่นะฮะโน่น
เออคนรบกวนเรา
ควานโต้งนี่เจอเลยนะครับ
เราจะ
สงสัยอะไรไม่ทราบนะครับ
โอ้
พอแล้วน้อง น้องพอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับ
เพิ่นบ่เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว ซื้อกล้วยไว้ให้ จะให้พ่อใหญ่กินกล้วยเมื่อไหร่คะ
พรุ่งนี้ครับ
ดอก จะซื้อกล้วย
เพราะว่าปู่ อ้วนแล้วก็ ออกอาการอืดครับ
เออ โอเคไม่ต้องคิดเยอะ
ครับ
ตลอด
จะซื้อไว้
เลยนะครับตลอดเลยนะ
ได้ครับ
ก่อนให้หน่อยเด้อ
ควานโต้งเดินมาทางนี้
ครับ เดี๋ยวผมโพสต์ลงใน
ก็จะหันหน้ามาทางควานโต้งอีกนะครับ โอ้โห
YouTube ให้ก็ได้ครับ ชื่อ
ป้าทิพย์นาริตะ
ป
จ้ะ
ทิพ
ป้าทิพย์นาริตะเห็นน้อง
นาริตะ
มินนี่เข้ามา
ไม่ฝาก
มันอยู่ในซอง
ครับตอนนี้นะครับ
มัน
เขียนเอาไว้ก็ได้ค่ะ
ก็
นงรักนะคะเขียนไว้ นะ
ควานโต้งก็ออกมาก็หันหน้ามาทางควานหลายแต่ก็ไม่โยนนะครับผมไม่โยนนะครับ
ทิพนาริตะ นงรัก ครับ
ปู่ทองใบไม่โยนนะครับ เจอควานโต้งนี่ จังเลยนะครับดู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 
วิ่งไปเอาบ่ วิ่งไปเอา
น่ากลัวเนาะ
เดี๋ยวให้น้องมนต์ไปเอา
นี่ครับทีมงานควานโต้งออกมาแล้วนะครับ
พ่อใหญ่ไปเอาก็ได้ จะมาจะเจ้า
ผมจะโพสต์ใน YouTube นะครับ
ถอยห่างแล้วนะครับเพราะว่า
เจ้า
เดี๋ยวผมไป
ว่า
คุณ
เพิ่นฝากมา
ตาท่านเตือนแล้วนะครับเพราะว่าควานไม่อยู่นะครับเราต้องระมัดระวังนะครับ
คนลำปาง ครับ
เจ้าคนพะเยาเจ้าอันนี้คนเชียงใหม่
ระมัดระวังให้เต็มที่นะครับผม
ไม่ยังเพ่
ก็ไม่ได้มีงานพอดีเมียเป็น
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณ
เจ้า
อ๋อ
FC แฟนคลับ
ป้า
ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม
ไม่ให้
ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่อง
เจ้าว่า
โอ้
พังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ
เราคนเล็กว่า บัดได้เข้าพักฟังนั่น
ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่อง
คนประกาศให้
ไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
เป็น ได้
Subscribe อย่าลืมนะครับ
เพราะว่า
กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนนะครับ
จะเลิก โอเคจริงๆแล้ว
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก
ปูลงไปไม่ได้โด่งดัง
ทางเรานะครับ รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้
บารมี
วันไหลต้องขอลาขอตัวไปก่อนนะครับ
แล้วดูแก่มันที่
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
ถ้าหากวาน ถ้าเอาไปแย่เขา